เอ้าสำนีก็หัวเราะ
โอ้
หัวโดนหัว โดนหัวเจ้าของ โดนหัวเจ้าของ
เอา เอา
มัมมัมก่อน เอาเอาทำได้ทำได้แล้วโอ้ทำได้แล้วโอ้ทำได้แล้วโอ้
เอา
อืม
ทำได้แล้ว
อืม
ทำได้แล้ว โอ้ยทำได้ทำได้โอ้ยทำได้ทำได้โอ้ยจะโดนหัวจะโดนหัวเจ้าของ
อะไรวะไปทั้งตัวเลย
มันโดนหัว เอาอืดเอาอืดเอา
จืดทอดจืดทอดแต่มันยังกินได้หมุนไปยืนยังกันอยู่มันก็
ต้องสอนวิธีเล่น
จับมือมันอ่าเขาอ่าออกเห็นเนาะ
ต้องสอนวิธีเล่น
ไป